อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย
พี่สตาร์ทเลย โอ้โห ก็มาอัปเดตต่อคันนี้ครับ อ่ะ เรามาดู อาการเครื่องดังนะครับ หนึ่งนะครับ ตรวจสอบนะครับ ลูกไม่เบรกนะครับ นี่ ใช้เครื่องมือเทคโนโลยีให้ทันสมัยครับ อ่ะ มาแกะตัวดันโซ่ ไม่รู้โมที่ไหนมานะครับ อ่ะ ก็ตัวดันโซ่ไม่ได้ ระยะไม่ได้ ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ก็คือมันดันในตำแหน่งที่มัน ที่มันควรกดนะครับ ให้โซ่มันตึงนะครับ ก็ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้แต่ก็ไม่ดีครับ อ่า อันนี้คือตัวนี้นะครับ เพราะน้ำมันมันซึมข้างบนครับ อ่า ถ้าเป็นของแต่งมันจะมียางกันน้ำมันซึม อ่า อันนี้ก็กรณีที่สองนะครับ ก็ คราวนี้ก็สิ่งที่ดังก็คือท่อนล่างแหละครับ เพราะว่าเช็คชุดหัวตอนสตาร์ทชุดหัวไม่ดังนะครับ แล้วก็ตัวดันโซ่ไม่เสียนะครับ ก็เหลือแต่ชุดล่างนะครับ ก็ต้องผ่าเครื่องนะครับ อันนี้ อันนี้ต้องผ่าเครื่องนะครับ ทำเครื่องซิ่งมาท่อนล่างอาจจะรับไม่ไหวนะครับ เพราะว่ารถอาจจะไม่ได้เคยดูแลท่อนล่างหรือรถก่อนหน้านี้ที่จะทำลูกใหญ่มา เคยน้ำมันเครื่องแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ได้ดูแลดีตั้งแต่แรก ท่อนล่างเลยรับไม่ไหวในกรณีที่ขึ้นลูกมาใหม่ ก็ประมาณนี้ครับ เบื้องต้นก็อัปเดตให้ลูกค้าดู อ่ะ มาดูลูกสูบอีกทีครับ ลูกสูบยังใสๆนะครับ กระบอกสูบยังไม่มีรอยนี่ อ่า อันนี้ส่องมาจากไหน อ่า เราถอดหัวเทียนครับ และเอากล้องส่องเข้าไปในหัวเทียนครับ เพื่อดูตำแหน่งลูกสูบครับ ก็ประมาณนี้ครับ อัปเดต นี่ก็ตีสามสี่สิบของวันที่ ยี่สิบหกแล้ว ก็มาอัปเดตให้ดูครับ ต้นนะ ก็มีรอยลูกเป็นรอยนะ นี่ แล้วก็ก้าน อ่ะ ก้านดูนะ อ่ะ โยกนะ ก้านดังนะ ในเบื้องต้น แล้วก็ส่วนฝานะ อ่า เห็นไหม มีรอยอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันสะท้อน อ่ะ อ่า มีรอยนะครับ แล้วก็เบ้าฝาก็ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ไม่น่าจะเป็นอะไรแต่ว่าชุดเนี้ยเสื้อลูกข้อเหวี่ยง ควรทำใหม่นะครับ ก็แจ้งลูกค้าไว้ประมาณนี้ครับก็เป็น เอ็น แม็กซ์ น้ำเงินนะหนึ่งสองเออ Aerox แก้ไขเป็น Aerox หนึ่งสองเจ็ดสี่อันนี้ก็ Aerox สีน้ำเงินนะครับก็อีกหนึ่งจุดนะครับน็อตหัวหวานนะครับเอาออกไม่ได้นะครับอันนี้ ลองใช้เครื่องมือพิเศษแล้วไม่ได้นะครับถ้าจนปัญญาจริงๆอาจจะต้องเชื่อมนะครับ การเชื่อมก็มีความเสี่ยงนะครับหนึ่งมัดไฟนะครับก็มีความเสี่ยงเพราะอันเนี้ยหัวมันรูดมานะครับผมไม่รู้ว่าที่ก่อนนะพี่ทำอะไรมาบ้างนะครับแต่ตอนนี้มาอยู่ที่ผมก็คือเนี่ยสิ่งที่ผมเจอนะครับในแต่ละจุดนะครับน็อตไม่ใช่ของเดิมน็อตหัวรูดน็อตหัวหวานเจอเกือบทุกจุดเลยนะครับอันนี้ก็แจ้งลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ ชอบวิธีมากนะครับทั้งสกัดทั้งเชื่อม แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้สว่านเจาะนะครับแล้วก็ยอมเสียหัวบล็อกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเจาะแล้วเอาหัวบล็อกยัดนะครับ นี่ครับคลายแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ฝากถึงร้านที่ทำนะผมไม่รู้ว่าตอนใส่เนี่ยท่านใส่ได้ยังไงอาจจะใส่ได้นะครับแต่ไม่ได้นึกถึงเอาออกนะครับถ้าหัวมันจะหวานนะครับแนะนำเปลี่ยนน็อตให้ลูกค้าน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าน็อต น็อตศูนย์หรือน็อตที่มันเป็นน็อตเหมือนของเดิมโรงงานเนี่ยครับตัวไม่กี่บาทนะครับอย่างน็อตเสาเสื้อคันนี้ก็ใช้เบอร์สิบสี่มาของเดิมเบอร์สิบสองนะก็หลายจุดนะครับที่มันหวานนะครับ เนี่ยครับ ดูเกลียวเลยครับ เนี่ยแล้วหัวมันหวานนะครับผมต้องยอมเสีย อุปกรณ์ไปหลายตัวนะครับเนี่ยครับทั้งเชื่อมก็ไม่ออกนะครับ ก็ดีนะครับว่าคันนี้ยัง ไม่กระทบมัดไฟทำให้มัดไฟเสียหาย นี้รื้อชุดนี้ออกมานะเพื่อจะผ่าเครื่องนะครับแล้วก็เช็คข้อเหวี่ยงให้ลูกค้านี่ครับ ทำไมมันหลวมอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ของลูกค้ามานะผมยังไม่ได้ถอดเลยนะนี่น็อตยังหมุนไม่ได้เลยยังไม่ได้ไขเลย เนี่ย ก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับอันนี้ Aerox น้ำเงินนะครับ อันนี้นะครับก็เขาไป ร้านเก่านะครับเขาไปอุดตาน้ำมาแบบนี้นะครับ คือถ้าเป็นผมนะครับร้านผมจะใช้เป็นวาล์วน้ำแต่งนะครับก็จะออกรูนี้เลยนะครับ ไม่ต้องทำเป็น สามทางนะครับของเดิมเป็นสามทางนะครับเราก็ใช้ตัวนี้เป็นวาล์วน้ำแต่งเป็นทางเดียวเข้าหม้อน้ำนะครับแต่คันนี้นะครับอุดรูมานะครับเขาอุดรูมาปั๊บ เขามาเจาะนี่ครับเสื้อ แต่พอเสื้อมีปัญหาปั๊บ เราซื้อเสื้อใหม่ มันก็จะไม่มีรูแบบนี้ครับ ก็ต้องมานั่งโมอีก แล้วก็ถ้าทำไม่ดีนะครับ น้ำก็จะดันน้ำจะรั่ว ก็เสียของอีก ถ้าไปเชื่อม อันนี้เขาใช้อีพ็อกซี่อุดมานะ ถ้าไปเชื่อม การเชื่อมก็จะทำให้เหล็กหรือมีเนียมนะครับ ขยายตัว ทำให้ เสียความสมดุล ได้นะครับ อันนี้พอเราเปลี่ยนเฟื่อมาครับ มันก็จะไม่มีตาน้ำออกแบบนี้ ก็ต้องมาโมตัวนี้ใหม่ ให้มันเป็นของเดิมเจาะทิ้ง ก็ต้องดูครับว่า เขาอุดมาแบบไหน ก็ต้องทำการทำใหม่ อ่ะ ประมาณนี้ครับเบื้องต้น
นะครับวันนี้พบกับ Aerox สีน้ำเงินทะเบียนหนึ่งสองเจ็ดสี่นะครับ เพิ่มเติมคันนี้ได้มีการทำการรื้อเครื่องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเรียบร้อยเช็คฝาเช็ควาล์วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เบื้องเบื้องต้นเพิ่มเติมมีมีเปลี่ยนซีลฝาด้วยนะครับเนื่องจาก อ่ามันสึกแล้วก็ประประเก็น เต็มเลยนะครับตัวนี้เป็นของเบิกใหม่นะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนแล้วก็รอยกเครื่องขึ้นอย่างเดียว โอเคเรียบร้อยครับ สวัสดีครับพบวันนี้พบกับ Aerox สีน้ำเงินทะเบียนหนึ่งสองเจ็ดสี่นะครับเบื้องต้น ตอนนี้ได้ทำการรื้อประกอบผ่าเครื่องใหม่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนชุดข้อเหวี่ยงใหม่นะครับแต่ว่าลูกค้ายังใช้ชุดลูกเดิมก็คือเป็นลูกหกสองมิลนะครับ ชุดวาล์วเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรชุดข้างก็เป็นของเดิมนะครับของลูกค้าชุดเดิมเปลี่ยนแค่ข้อเหวี่ยงอย่างเดียว โอเคตอนนี้กำลังยกเครื่องขึ้นประกอบนะครับเหลือแค่ไล่ ระบบต่างๆของตัวรถก็คือระบบไฟไล่น็อตแล้วก็ที่เหลือก็ประกอบชุดสีก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ดูเดี๋ยวลูกค้ารอรับได้เลยนะครับ
คอท่อนะครับ คือถ้ายึดตรงนี้สามตัวนะครับ สามตัวตรงๆนะครับ คอท่อก็ตรงนี้ก็จะสั้นนะครับ ไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าจะยึดให้ใช้งานได้นะครับ ก็ยึด ปกติ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ แบบนี้ อ่า จะสวมพอดีนะครับ แล้วก็แต่ยึดได้ตัวเดียวนะ อ่า แต่ยึดได้ตัวเดียวนะ อันนี้ก็อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เราจะต้องแจ้งลูกค้านะครับ แล้วก็ส่วน ถังพักนะครับ สายมันขาดนะครับ ไอ้สายถังพักอะครับ เส้นที่มันเป็นระบาย สายระบายนะครับ เนี่ยครับ ขาด ก็จะประมาณนี้ อ่า อันนี้ผมก็ใส่เพิ่มให้ไปเส้นหนึ่งนะ อีกเส้นหนึ่ง ที่มันอยู่ข้างล่างก็เปื่อยหมดแล้วนะครับ ที่มันอยู่ข้างล่างใต้นี้ก็เปื่อยหมดแล้ว ก็ต้องไปแก้ไขเพิ่มเติมอีก อีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ สายพวกนี้หาซื้อไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เหลืออยู่หน่อยนึงครับ ผมก็แถมให้ไป ภายนอกก็กำลังไล่ประกอบครับ อ่าเรามา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องตอน ประกอบเสร็จอีกทีครับ ครับลูกหกสองก็มีอาการเครื่องดังนะครับ ที่เราไปรับมานะครับ หกสองท่อนบนนี่ทำที่อื่นนะครับ มาแก้ท่อนล่างที่มีอาการเครื่องดังนะครับ แล้วก็ มาโมท่อนหัวให้อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แจ้งลูกค้านะครับ ว่าคันนี้มีน็อตเสียหลายจุด อ่า แล้วก็ อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยครับ เรามาฟังเสียงกันครับ แบตเตอรี่ สิบสองจุดสอง นะ เนี่ย คอท่อมันรั่วนะครับ คอท่อมันรั่วนะ ต้องเร่งช่วยนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ฝาไม่ใช่ของที่ร้านนะ เราทำแค่ให้เครื่องมันเงียบนะ พวกแคมอะไรของลูกค้าทั้งหมดนะ มีข้อเหวี่ยงอันนี้เบิกใหม่นะครับ นอกนั้นก็ ใช้ของเดิมลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะสตาร์ทยากนิดนึงครับ เป็นบางจังหวะนะ ถ้าบางจังหวะสตาร์ทดีๆนะครับ ก็จะสตาร์ทง่ายนะครับ เพราะว่าคันนี้มันมีปัญหาเรื่องแบตนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ คอท่อมันรั่วนะ ประมาณนี้ครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ เอ็น เอส แซด Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ